ครับ ตอนนี้ฟ้าก็ยังไม่ สว่างมาก ตอนนี้น่าจะประมาณสักตี 5กว่าๆวันนี้วิ่งระยะกลางครับ โอเค วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องที่นึกได้แล้วกันนะครับ เรื่อง ส่วนตัวตื่นเช้าก่อน ช่วงนี้ได้มีโอกาสคุยกับบางคน ที่ทักเข้ามา แล้วก็ถามว่า เอ๊ะทำไม คุณตื่นเช้าจัง พี่ตื่นเช้าจัง ผมก็บอกผมก็ตื่นถัวเฉลี่ยประมาณตี 4:30นะครับ ถึงตี 5ประมาณนี้ ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ คนทักเยอะๆ เราก็โอเค เราคิดว่ามันได้ประโยชน์ก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อวานเนี่ยได้เพิ่งทราบ ในฟังพอดแคสต์อันหนึ่งหัวข้อน่าจะเป็น ประมาณ activity ที่มีประโยชน์ 6 อย่างที่ทำแล้วเกิดประโยชน์กับชีวิตและการทำงานอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะไม่ลงรายละเอียดนะฮะจะแค่เพิ่งทราบว่า CEO ของ Apple และ Twitter เขาตื่นตี 3:30หรือตี 3:45โดยประมาณ กลายเป็นว่ามีคนตื่นเช้ากว่าผมอีก <laughs> ในโลกใบนี้ และคนที่ตื่นเช้านั้นนะไม่ใช่คนธรรมดาด้วย เป็นคน 1% ในโลกนี้ประมาณนั้น 1% ใน ฐานะที่เขาประสบความสำเร็จในอาชีพอะไรประมาณนั้น ก็โอเคดีใจที่มีเพื่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ตื่นสายแล้วนอนดึกด้วยภารกิจไม่ดีนะครับ ไม่เกี่ยว มันอยู่ที่วิธีการ manage ของชีวิตตัวเองว่าสิ่งไหนมันเข้ากับเรา อย่างที่ย้ำตลอดเวลาว่าคนเราเกิดมา ไม่เหมือนกันด้วยสภาพแวดล้อมด้วยจิตใจด้วยการเลี้ยงดู หรือเรื่องประสบการณ์ที่ไปประสบพบเจอ พยายามปรับให้เข้ากับตัวเอง แล้วเน้นเหมือนเดิมว่าทำทุกข์ให้น้อย สุขอาจจะเรียบๆไปก็ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าการนอนเร็วของผมเนี่ยก็คือก็วิทยาศาสตร์นิดนึง เห็นเขาบอกว่าช่วง5 ทุ่มถึงตี 1เนี่ย growth hormone ก็จะหลั่งออกมา มันก็อาจจะช่วยทำให้เราคือเอาวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ประกอบทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แล้วก็ซ่อมแซมร่างกายดีขึ้น เหมือนกับที่ผมบอกตลอดว่า บางครั้งเนี่ยไอ้ความทุกข์ความสุขของเรามันก็อยู่ที่สารหลั่งสมองเหมือนกัน แต่เราก็สามารถที่จะเอาวิธีสมาธิ เอาความคิดดีๆ positive thinking หรืออะไรอื่นๆที่ในหนังสือเขาสอนกันเนี่ยมาปรับสมดุลร่างกาย ระบบการหายใจ การออกกำลังกาย การยิ้ม body language อะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ สารหลั่งสมองมันปรับสมดุล ถ้ามัน เอียงเอียงไปก็ให้มันปรับสมดุล โอ้โห ไปยาวเลยเรื่องตื่นเช้า จริงๆ อยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งคือไม่นานนี้มาเจอ ซีรีส์ของฝรั่งเรื่องใน Netflix จริงๆเขามีหลาย ซีซั่นแล้วแต่เพิ่งมาเห็นแล้วถือว่าเป็นหนังที่ดีมากชื่อเรื่อง Dynasty นะครับ คือก็เลยอยากจะเอามาแนะนำจริงๆ คือเรื่องนี้ยอมรับจริงๆว่าตัวละครก็ดีบทเขียนก็ดีผมดูภาษาไทยเนี่ยยังชอบเลย ก็เชื่อได้ว่าบทที่เขาทำมาเป็นภาษาต้นฉบับเนี่ย ต้องดีเยี่ยมมาก แล้วก็ชมคนแปลด้วยว่าดีมาก เป็นชีวิตของครอบครัวใหญ่ที่ร่ำรวยก็คือเป็นชนชั้น 1% ในโลกอีกเหมือนกันนะครับ คือเขาจะบอกถึงในครอบครัวใหญ่ ปัญหาครอบครัวที่มากมาย แบบจุกจิก ทุกระบบเลยตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ลงมาเป็นภรรยาสามี ลงมาเป็น ลูกหลาน แล้วก็ยังมีเป็น น้องเขยพี่เขย สรรพญาติทั้งหลายต่างมีปัญหา แล้วก็ไม่เท่านั้นเขายังเล่าเรื่องถึงเรื่อง บริษัทที่ใหญ่โตของเขา มีความสลับซับซ้อนตั้งแต่กรรมการ ตำแหน่ง ในที่ทำงานและเอาเรื่องของครอบครัวไปผูกกับการงานด้วย มีความสลับซับซ้อนในเรื่องการงาน มีความชิงดีชิงเด่น มีความไหวพริบฉลาด อะไรอย่างเงี้ย คือดูแล้วเนี่ยจะได้ทั้ง feel อารมณ์ เข้าใจถึงการใช้ชีวิต และ feel การทำงาน ที่ ต้องมีความฉลาด มีความ smart มีความเอื้ออาทรยอมรับให้อภัยอะไรต่างๆเลยทีเดียว ในส่วนของครอบครัว ก็คือเป็นส่วนมากเป็นเรื่องความรักกัน ไม่ว่าจะเป็น ปู่ เรากับภรรยา หรือภรรยากับสามีหรือลูก บางทีรักกันมาก แต่ปากเนี่ยร้ายใส่กัน คือบางทีเราก็คิดว่าเอ้ยสมมุติการสอนลูกเนี่ย เราคิดว่าการร้ายๆไป มันจะทำให้ลูกดี ในระหว่างเดียวกันลูกก็คิดว่าอ๋อร้ายมาฉันร้ายกลับ แต่เวลาจริงๆส่วนลึกของก้นบึ้งเนี่ยก็รักกัน แต่การแสดงออกมันอาจจะผิดเพี้ยนไป แต่เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ชอบอีกเรื่องนึงก็คือไม่ว่าคนเราจะทำผิด จะทำพลาด จะหลอกลวงยังไง ในที่สุดก็มาเปิดเผย ก็คือการยอมรับนั่นเอง ออกมาเฉลย ออกมาบอก ออกมาสารภาพ ไอ้ตรงนี้เนี่ยทำยากที่สุดเลย มันคือการยอมรับ แล้วมันก็จะยากขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็คือสามารถที่จะให้อภัยกันได้ด้วย ทั้งเรื่องครอบครัวการงาน จริงๆมีความสลับซับซ้อนมาก ย้ำอีกครั้งว่าชื่อเรื่อง Dynasty ถ้ามีโอกาสลองไปดูนะครับ มันสอนอะไรมากๆ แล้วก็ อันนี้เราเอาหนังมาสอน มาฝึกปรือ ยังไงซะเราก็ขอแชร์กำลังใจให้ทุกคนให้ต่อสู้ แล้วก็สนุกกับชีวิต ก็เหมือนกับมีอีกเรื่องที่อยากเล่าคือถ้าคุณรู้ว่าอีก3เดือนคุณจะตาย คุณจะใช้ชีวิตยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ ขอให้มีความสุขครับ